โดยไม่ได้ตั้งใจ เธอคิดว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษ แต่ในวินาทีถัดมามองพอหรือยัง
จริง
ฉัน
จริง
แล้ว
เฮ็ดหยัง
คุณไม่รู้จักคำว่าอ่อนโยนกับผู้หญิงเลยแต่ไม่ใช่
ทำอะไรคะทำอะไร
รื้อของ
โอ้ยเนาะ
อยากเห็น อยากเห็น มาดูมาดูมันติดเพราะอะไร
ติดเพราะมันไม่หมุนไง จักรโพ้ง ได้จักรโพ้งมาหนึ่ง ของแกมซี่นะคะ ของแกมซี่ สภาพคือเขาไม่ได้ใช้ สภาพคือเขาบ่ได้ใช้ บ่ได้ใช้งานมาดน หมุนบ่ได้ ติด
ไปตากฝนไว้
หมุนไม่ได้
หนัก
ติดนะคะ ติดนะคะ หมุนเบิ่ง หมุนเข็มเบิ่ง
บ่ได้แน่น
มัน มันติด จักรโพ้งถ้าบ่ได้ใช้งานนะมันสิติดทุกคัน บ่คือเข็มเดียวเด้อ อันนี้คือเป็นอ่าง เป็นอ่างจักรโพ้งเด้อจ้ะนี่ อันนี้คือหน้าตาอ่าง อ่างจักรโพ้ง อันนี้คือถ้าเรายกหัวจักรออกมาแล้ว นี่ในหน้าตาจักรโพ้ง มันจะมีสายพานนำ มันสิแกะหลายอย่าง ก็ต้องใช้เวลาแหน่ในการซ่อมบำรุงรักษา ตอนนี้ก็สิแกะฝาครอบน้ำมันออกเบิ่งว่า มันมีน้ำมันบ่ ส่วนมากมันก็มีน้ำมันอยู่นั่นแหละ แต่ว่าน้ำมันมันสิแข็ง เพราะว่าเราบ่ได้ใช้งานน้ำมันมันก็สิแบบว่านอนโตลง แล้วก็มันสิแบบว่า มันแข็ง มัน มันหนืดเฮ็ดให้หมุน หมุนนี่บ่ได้เขาเอิ้นหยังวะ มันสิเป็นตัวหมุนเสาเข็มอะแหม ช่างก็เฒ่าเฒ่า ใส่ฮอดแว่นพู้นเดะ เฒ่าเฒ่าเดะช่างก็ได้
โอ้
น็อต น็อตก็เป็นสนิมเบิดล่ะพี่น้อง พู้นน่ะเพิ่นสิเปิดไฟฉายพู้นเดะอีน่ะ คักบ่น่ะขนาดแสงแจ้ง <laughs> แสงแจ้งปานนี้ก็ยังสิเปิดไฟฉายอยู่ ไฟฉายเรานั่นเด้ไฟฉายน่ะเอามาใช้ล่ะ น็อตมันขึ้นสนิมเฮ็ดให้หมุนยาก หมุนไปมันอาจสิแบบว่าน็อตขาดเคิ่งก็ได้ เพราะว่ามันมันมีสนิมอะนะ มันอาจจะหมุนบ่ออก เพราะว่าน็อตมันอาจจะขาดเคิ่งได้ เพราะว่ามันเป็นสนิมเบิดละเนาะ อืม ก็ดูแลรักษากันไป คันนี้ก็น่าจะใช้เวลาแหน่สักพักหนึ่งก็สิให้ติดงาม แต่ว่าถ้าถามว่าใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่เราต้องมาบำรุงรักษากันนะคะ ตามอาการซ่อมแซมกันไป ผู้ใดสนใจก็สามารถที่จะแบบว่าทักมาหาได้เด้อจ้า ทักมาหาได้เดี๋ยวสิให้เบอร์เบอร์ LINE ไปไว้ เอาจั่งซี้เดี๋ยวจะให้ขึ้นเบอร์ใต้คลิป ขึ้นเบอร์ได้ใต้คลิปผู้ใดสนใจจักรโพ้งเนาะ ผู้ใดสนใจจักรโพ้งอยากจะมีจักรโพ้งไว้ใช้งาน หรือว่าสนใจที่จะเอิ้นช่างซ่อมจักรอุตสาหกรรม จักรโพ้ง จักรลา จักรบาแท็กได้ทุกจักรเด้อจ้ะ สามารถโทรมาถามมาพูดคุยกันได้นะ สิเปิดได้แล้ว เราจะเปิดได้แล้ว ตอนนี้ได้เอาน็อตออกมา เก็บน็อตไว้เป็นหม้องเด้อ เดี๋ยวก็หาอีกบัดนี้ บัดสิใส่ก็บ่มีน็อตใส่ ช่างก็ได้ เราจะมาดูกันนะ ดูเรามาดูกันนะคะ ว่าเปิดหัวจักรโพ้งขึ้นมามันจะเป็นยังไง เพราะว่าหลายๆคนบ่เคยได้แบบว่าบ่เคยได้เปิดเบิ่งน่ะนะ มีแต่เอิ้นช่างอย่างเดียวเนาะ ก็มาเปิดเบิ่งพร้อมกัน ว่าหัวสภาพจักรที่มันบ่ได้ใช้งานมันเป็นสภาพแนวใด ป๊าด ปัดปัดปัด อันนี้คือฟันเฟืองข้างใน เครื่องข้างในคือมันหมุนบ่ได้ นี่เป็นสายน้ำมันบ่
แม่นเนี่ยตัวโยกนี่ก็ติด
สนิมเต็มเลยเด้อ เอานี่ออก
ติดหมด
สนิมกิน คือจักรมันบ่ได้ใช้งานแล้วน้ำมันมันก็แห้งน้ำมันสิอยู่นี่เด้อ น้ำขาดถาดน้ำมันข้างล่างนี่แหละ แต่ว่านี่มันก็สิแห้งไปเนาะ น้ำมันมันแห้งมันก็แข็งไป อันนี้คือสภาพ สภาพจักร มีแต่สนิมนะคะ เดี๋ยวช่างก็ต้องมาดูแลปรับปรุงกัน แล้วก็ตีนผีก็มีแต่สนิมนะคะ แล้วก็อันนี้ ตัวห้อยด้ายเป็นหม้องปรับด้ายห้อยด้ายก็มีแต่สนิมเนาะ คือจักรเพิ่น เพิ่นวางเพิ่นถอดหัวแล้วก็วาง ข้างในก็สภาพก็คือต้องมาดูแลกันหลายนะคะ น้ำมันมันสิอยู่ใต้หม้องนี้เด้อพี่น้องนี่น้ำมันสิอยู่ใต้นี่ มันต้องแกะอีกนะคะนี่ต้องแกะอีกเพื่อที่จะได้ดูน้ำมันเนาะ เพื่อที่จะได้ดูน้ำมันจากโผงเนาะตอนนี้ก็
อ้าวถือ
อ่าสิแกะน้ำมันละบัดนี้ อ่าแกะ
เออ โมเป็นน้ำมัน น้
โอ้ยคือเป็นสีนี่วะ สีคือชาเย็นนี่แหมเอ้ยยะกินชาเย็นอยู่บ่
ำเอาวะนะ
กินชาเย็นอยู่บ่ <laughs> เออ
มันไม่ใช่น้ำมันมันเป็นน้ำนะเนี่ย
โอ้ยสีคือชาเย็นแห้ง
เนี่ยน้ำมันจะอยู่ข้างบน
เบิดเบิดแล้วยัง อู้มันสิหล่นแน่ๆก็ตัดมันหน่อยเถอะวะ
น่ะมันเข้าไปแน่ เอาเอาพี่ที่ทิ้ง
เลอะแล้วบัดนี้ อุ้ยสีชาเย็นคักๆนี่กินอยู่บ่อะ
น้ำ
ซิมเบิ่งดู
มันเป็นน้ำ
มันเป็นแบบว่าน้ำมันเข้าไปในเครื่อง
น้ำเข้ามาอยู่ในเครื่อง
สีสีคือชาเย็นแห้ง อุ้ยพี่น้องคือชาเย็นอีหลีนี่คือน้ำมันจักรนะคะที่จริงมันบ่เป็นสีนี่เนาะปกติเราเคยเห็นแต่สีเขียวเนาะเออใส่งานแล้วมันจะเป็นสีเขียวเนาะอันนี้เป็นสีชาเย็น
ใส่
ไอ้ยะ
น้ำมันเข้าไปน้ำสนิม
อืม
เอาดิ
น้ำบวกกับสนิมน้ำเดี๋ยวไปเทถิ่มก่อนก่อนเด้อ เราก็สิมาเทกันอีก เป็นสีชาเย็นแบบเข้มข้นเลย เข้มข้นเลยที่จริงมันเป็นสีแนวนี้มันมันแบบว่า สีน้ำมันจักร
นี่
บวกกับน้ำมันเข้าไปในหัวจักรนำแล้วก็ บวกกับ สนิมนะคะเพราะว่าน้ำมันเข้าไปในเครื่อง เฮ็ดให้
จักห้าเซนนี่
จักรโพ้งห้าเส้น
เออ
อุ้ยดูพี่น้อง อันนี้คือน้ำมันจักร
เนี่ยจักผูห้าเซน
จักรโพ้งห้าเส้นด้วยไอ้ยะโอเคเลยเดี๋ยวเรา จะมาเหตุการณ์ modify ใหม่เนาะ ก็ติใส่เวลาแน่เนาะ แต่ว่าตอนนี้ต้องเอาผ้ามาเช็ดหม้องนี้แล้วล่ะเดี๋ยวเจ้าของหอเราสิว่า ตอนนี้ก็สิแกะ แกะถาดน้ำมันบ่ ฮะ
เป็น
สิม้างแป้นออกก่อนบ่ เป็นจักรโพ้งห้าเส้น ไอ้ยะเป็นตาถอดง่ายแท้ เบาๆค่ะ เบาๆแล้วมันสิ มันสิได้ซื้ออะไรใหม่ มันสิหลุบ
ฝาครอบ
โอ้ย
อึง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 
อึ่งห้องว่าบ่หั้น เปิดฝาครอบเด้อบัดนี้ มัน มันแกะได้จักชั้นฝาครอบ ฝาครอบจักรโพ้งมันแกะได้จักชั้น
แกะได้เบิด พาเครื่องใหม่ ถ้าเขาก็พาเครื่องใหม่ เปิดนี่เอาสายพานออก
เพิ่นเปิด เอาสายพานออกแล้วบัดนี้ สายพานนี่ก็ต้องซื้อใหม่ เอ้ย แนวแก้เพิ่น ถ่ายคลิปอยู่ก็จักสิแก้เฮ็ดหยังนี่ก็ได้ ย้านแต่บ่ได้แก้หลาย ทุเรศ <laughs> ทุเรศมากเลย ออกสื่อนะเนี่ย ตอนนี้กำลังออกสื่ออยู่นะ
อ่ะเรามาดูใต้อ่างกันคราวนี้
อ่ะ มาเปิด เปิดเบิ่งใต้อ่างว่าน้ำมันมันสิอยู่สภาพใด ตอนนี้หมุนได้หรือยัง
ยัง
หมุนเสาเข็มได้ยัง ยัง คือมันเฮ็ดได้หลายอย่างนะคะ มันก็กระจุกกระจิกในการซ่อมจักร แล้วก็เครื่องมือนะคะนี่ เครื่องมือเขาใส่
หกเหลี่ยม
แบบ หกเหลี่ยม ต้องใส่หกเหลี่ยมนะคะ ใส่หกเหลี่ยมในการหมุนไขออก อันที่กำลังแกะนี่ก็เป็น เป็นถาดน้ำมัน เป็นถาดน้ำมันเป็นอ่างน้ำมัน
อ่างอ่าง
เก็บน็อตไว้ดีๆเด้อ สิบ่พ้อเดะ เวลาประกอบมันสิบ่ครบบ่แม่นหยังดอก
โอ้ยถ่าน เสาตัวนี้จนดุด
เออ สนิมกินบ่
เออ ดุดเลย
น้ำมันเข้าไปมันก็เลยเป็นสนิม
นี่เห็นบอกออกมาเป็นชุดเลย
อืม
มาดูข้างบน
อืม ตอนนี้กำลังสิเอาฝาครอบ น้ำมัน เป็นถาดน้ำมัน ป๊าด สนิม สนิมแบบอันนี้เลย อีหลีเลยเนี่ย สนิมหลายคัก น็อตว่าแม่นหลุดเบิดแล้วบ่ กวางเบิดแล้วมั้ง ว่านั่นน่ะเป็นเหล็กหล่อเนาะ สนิมก็สิมาจากตัวน็อตเนาะ แม่นบ่
แม่น
น้ำมันเข้าไปนำเลย บ่จักน้ำปูน
ไม่ ไม่กระดิกด้วยเนี่ย
เออ หมุนเบิ่งเบิ่ง หมุน ก็หมุนบ่ได้เห็นบ่ มันก็เฮ็ดหลายขั้นตอนเนี่ยนี่หมุนเสาเข็มก็หมุนบ่ได้ถ้าหมุนได้ก็คือสามารถ
สิได้จังไดกับเบิ่งที่หลัง
หยิบได้ นี่เด้อ คือสำหรับ คนใดที่บ่เคยเห็นเนาะ อันนี้คือจักรโพ้ง ถาดถาดน้ำมันของจักรโพ้ง
เนี่ย
อันนี้เราสิแกะหยังอีกเนี่ย
คำว่าผ้า ฟ้าหน้า
แกะมาอีก
มันต้องแกะออกหมด
แกะออกเบิด ประกอบได้คือเก่าบ่ล่ะบัดนี้
โอ้ยช่างเอ้ย
<laughs>
เฮ้ยช่างนะล่ะ
ประกอบ ประกอบบ่ได้ก็เอาคลิปนี้มาย้อนเบิ่ง <laughs>
ช่างระรับอาจารย์นี่เนี่ย
ไอ้ยะน่ะ กำลัง หม้างจักรออก
ได้รับอาจารย์นะเนี่ย
เบ้ยอาจารย์ติ่ง อย่าไปโยกมันแฮงมันแฮงเป็นสนิมอยู่ <laughs> โอ้โหสนิมแบบ หลายแบบคักอีหลี นี่เด้อพี่น้องเบิ่งไว้เป็นความรู้ เบิ่งไว้เพื่อศึกษา ปกติเขาก็บ่ค่อยถ่ายกันลงหรอกเขาย้าน
เขาบ่เฮ็ดให้เบิ่งหรอก
เขาแบบว่าย้านแบบว่าเออย้านว่ามีคนจ้างช่างไปเฮ็ดจั่งซี้นะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ
ตัวนี้ต้องล้าง
ความชำนาญของ แต่ละคนเนาะ เอออย่าไปเฮ็ดใส่อันนี้ติล่ะนี่ มันสิไปเฮ็ดใส่มันเลอะ ไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวเราสิถอดไปล้างทีละส่วนทำความสะอาดภายในสู่ภายนอก เราต้องทำความสะอาดภายในแล้วก็จะเฮ็ดให้ อ่า นี่ เสาเข็มมันโยกได้ ถ้าเฮ็ดให้เสาเข็มมันโยกได้เราก็สามารถที่จะประกอบ แล้วก็สามารถที่ห้อยได้แล้วก็เหยียบได้เหยียบจักรได้นะ ขาดมอเตอร์เนาะมอเตอร์เรามีอยู่ มอเตอร์เราก็มีอยู่ เอาล่ะพี่น้องถ่ายไว้พอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเวลาเราสิเราแบบว่า ซ่อมบำรุงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้ออันนี้คือวิธีการม้างออก ว่าจักรที่มันบ่ได้ใช้งานน่ะ จักรโพ้งที่บ่ได้ใช้งานน่ะม้างออกแล้วมันเป็นสภาพแนวใดภายในของมันนะอันนี้คือถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าน้ำฝนสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ